ข้าวกำข้าวขาวมีอัญชันมีใบเตยมีข้าวเหมาบ่ จ้ะ
เขาเมานี่
ข้าวเหมาหน้าเขานี่ไหมคะ
ตั้งมาจังได
ตามใจตามขนาดค่ะมีห้าสิบหกสิบสี่สิบ
มันสิบ่ได้มันสิบ่ได้ย่างขึ้นไปเอาเงินสิบบาทอยู่รถบ่มัน
ก็ กะทิกับแพงกะทิโลละแปดสิบสิบห้ากิโลมื้อนี้
เดี๋ยวผมไปเอาผมไปเอาเงิน
จะเป็นจอดไก่เนาะพอจ้ะ
สิบบาทก่อนจอดใจผม
ข้าวเหนียวขาวแล้วก็มีข้าวกำจ้ะข้าวกำจ้ะเอ๊ะ อันนี้อัญชัน
ไม่ใช่เราดังเลยออกทีวีจ้ะ
นี่เดี๋ยวล่ำผู้นี้เลย
คันรสชาติดีก็ติดใจเนาะค่ะก็ไปซื้ออีก
แต่ว่าอันนี้เป็นไม้พวก จ้ะ
คันรสชาติบ่ดีก็ขี่รถกายบ่เห็นแล้วบ่อันเจ้าของซื้อประจำอยู่แล้วหั่นนะ
บ่ใครได้เบิ่งว่าติ
บ้านนี้เรา
ไอ้ ที่เขากับหกร้อย พ่อใส่ดอก ลูกก็ให้ยี่ดอกแต่ว่าหันพ่อเฮ็ดเคยทำเลยเพราะว่ามันทำยาก
เฮ็ดบ่เป็นนะครับเฮ็ดเป็นเฮ็ดแบบ
จังว่าซอยแบบนี้
ข้าวเม่า
เหนียวดำค่ะอันนี้เหนียวดำค่ะ
เหนียวดำ
จ้ะ เขาไม่ฟัง แรกเลยนี่เบิดแล้วตอนหน้าปังไว้เฮ็ดแนวแล้วแต่ว่า
อร่อยไหม
ไม่หลายนี่ยี่สอง
อ่ากินลูกกินนะพ่อไทยไว้ ยิ้มน้ำบวก
ยกโป้ยกโป้
ยกโป้ยกโป้ พ่อแม่
ใช่จริงครับ กันมดกันแมงเข้ามา
จ้าอันนี้ข้าวหลามข้าวเหมาเด้อข้าวเหมาหน้าจ้าเฮ็ดปีละเทื่อ
ข้าวใหม่อะ
จะน้อยจ้าข้าวเหมาเบิดนี่ก็บ่ได้เฮ็ดแล้วแต่เขาเจ้าเอิ้นมันสีแครอท
มันต้องหอม
ค่ะ สมก็มีมีมีถั่วดำมีเผือกแล้วก็มีมันสีส้มจ้ามันสีแครอทเดี๋ยว
สุด
จ้าหมอม้า
เม่า
จ้าหมอม้านี่เมา ก็กรอกไปเรื่อยๆเหมือนเดิมทุกกระบอกค่ะเหมือนกับข้าวขาว เหนียวขาวเหนียวดำก็เหมือนกัน จ้ะ อันนี้ล่ะจะเฮ็ดไปแบบนี้จ้ะจนกว่าข้าวจะหมดแล้วก็ จะข้าวเมาข้าวหลามข้าวเมาเด้อค่ะ ผู้ใดบ่เคยได้กินอยู่ไสก็มาเด้อมีอยู่หม่องเดียวก็สงสัยจะมีที่เดียวในประเทศไทยนะคะมาชิมจ้า
ข้าวเม่า
<laughs> ข้าวเมาจริงอ๋อ จะล้างมาแล้วเรียบร้อย
โอเค
จ้ะ ม้วนม้วนแล้วก็เอาใบเตย จ้ะนี่ก็ใบเตยเข้าไป ไม่ต้อง
จวดครับจวดจวดนะ
ว่ากี่วัน จ้ะ
นี่นะ
อันนี้แบบนี้
โอเคโอเค
จ้ะ ก็ปิดเลยจ้ะให้มันมีช่องอากาศถ้าอย่างนั้นมันจะล้น ข้าวเม่าถ้าอย่างนั้นมันจะไปหลง ตั้งตั้งไปเลยค่ะ นี่นี่มาตั้งที่ตั้งที่เดี๋ยวเดี๋ยวเลยมาตั้งที่เดียวจ้ะจะโอ้รุ่นเดียว จ้ะ ข้าวเลยอันนี้เฮ็ดสาธิต เลยมีอัญชันมีข้าวเหนียวดำมีข้าวเหนียวขาวแล้วก็มีข้าวเม่า เห็นเป็นตะหนาวแถวใหญ่นี่ไหม
ก็จะเห็น
ข้าวซอยก็บ่อึดกิโลนึงสามสิบบาทยี่สิบห้าบาท
ต้องให้ แต่พอดีดีมัน
มันกำลังมันหน่อย
หวานไหนก็ไม่ได้มันหลายก็